สาวเก็บเงิน สิบ ปีซื้อบ้านหลังใหญ่ ไม่มีเงินตกแต่ง อยู่ตามมีตามเกิด เมื่อเร็วๆนี้สาวจีนรายหนึ่งกำลังเป็นที่พูดถึงในโลกออนไลน์ หลังจากที่เธอได้โพสต์วิดีโอแสดงให้เห็นบ้านของเธอ ที่ทำเอาชาวโซเชียลนั้นตะลึงกันอย่างหนัก เพราะมันเป็นเพียงบ้านเปล่าไร้การตกแต่ง แม้แต่สีนั้นก็ไม่ได้ทา แต่ดูเหมือนว่าเธอจะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างสบายๆ อย่างมีความสุข โดยไปเสี่ยวลี่นามแฝง สาวสวยวัย ยี่สิบเก้า ปี จากมณฑลเจียงซู เธออาศัยอยู่ภายในบ้านเปล่า ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ ตารางเมตร ที่มี สาม ห้องนอนและ สอง ห้องน้ำโดยลำพัง เสี่ยวลี่เล่าว่าเธอใช้ชีวิตลำบากมาตั้งแต่เด็ก เรียนไม่จบชั้นประถม และเริ่มทำงานเก็บเงินตั้งแต่อายุ สิบสี่ ปี โดยเธอมีความปรารถนาหนึ่งอย่างก็คือมีบ้านเป็นของตัวเอง ซึ่งวันนี้เธอก็ทำได้สำเร็จ เธอสามารถเก็บเงิน สองแสนแปดหมื่น หยวน หรือประมาณ หนึ่งล้านสี่แสน บาท เพื่อมาดาวน์บ้านได้ แม้ว่าจะได้บ้านมาแล้ว แต่เธอก็ยังต้องทำงานอย่างหนักต่อไป เพื่อเก็บเงินมาแต่งบ้านทีละเล็กทีละน้อย โดยเธอได้กล่าวว่าฉันไม่มีเงินที่จะมาตกแต่งบ้านมากนัก ในบ้านมันจึงไม่มีอะไรมาก มีเตียงหนึ่งเตียง โต๊ะสองโต๊ะ และของตกแต่งเล็กน้อย ที่บ้านยังไม่มีประตูห้องนอน ยุงและฝุ่นค่อนข้างเยอะ เวลาฉันมองไปตรงช่องประตูตอนกลางคืนทีไร มันค่อนข้างน่ากลัวเลยทีเดียว